เมื่อความรักเกิดขึ้น ทุกคนจะรู้สึกด้วยใจ หากมันจบลง แสดงว่ามีคนที่เหมาะสมกว่ากำลังรอคอยอยู่ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นดีเสมอ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวราศีกันย์ หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ สัปดาห์นี้พลังงานความรักของคุณมีทั้งความเหนื่อย ความพยายาม และความหวังที่กำลังเริ่มกลับมาทีละนิด เหมือนหัวใจที่แบกอะไรไว้หนักๆมานาน เริ่มเห็นแสงเล็กๆ ที่ปลายทาง สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดไพ่ Justice ขึ้นมาเป็นใบแรก หมายถึงการใช้เหตุผลและความเป็นธรรมในความรู้สึก คุณอาจกำลังทบทวนบางอย่างในใจอย่างรอบคอบ จะเริ่มต้นใหม่ดีไหม หรือจะรอดูก่อนว่าคนที่เข้ามาจริงใจแค่ไหน คุณไม่ได้อยากมีใครเพียงเพราะเหงา แต่คุณอยากให้ครั้งต่อไปเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและเท่าเทียม ไพ่สิบไม้เท้าบอกว่าช่วงนี้ คุณเหนื่อยกับชีวิตหลายอย่าง จนไม่มีแรงจะเปิดใจ อาจรู้สึกเหมือนต้องทำทุกอย่างเอง ไม่มีใครเข้าใจ แต่เมื่อไพ่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้น มันคือสัญญาณที่อบอุ่นมาก คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งกับความรู้สึกที่สดใสกว่าเดิม บางคนอาจได้รู้จักใครบางคนที่ทำให้หัวใจพองโตอีกครั้ง โดยไม่รู้ตัว หรือพบว่าความสุขเล็กๆ ที่แท้จริง มันเริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเอง ส่วนเพื่อนๆที่มีคู่แล้ว ไพ่ของคุณสะท้อนพลังแห่งความจริง และการเผชิญหน้า ราชาไม้เท้าหมายถึงความเป็นผู้นำ ความตั้งใจและความเข้มแข็งของคุณ แต่เมื่อไพ่สามดาบปรากฏขึ้น มันอาจบอกถึงความเสียใจเล็กๆ ที่สะสมในใจ ทั้งเรื่องที่พูดค้างไว้ หรือสิ่งที่ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายกัน แต่กลับกลายเป็นบาดแผล ความสัมพันธ์ช่วงนี้อาจมีความเงียบ หรือการถอยห่างทางอารมณ์เกิดขึ้น แต่ไพ่เจ็ดไม้เท้าใบสุดท้าย คือพลังการต่อสู้เพื่อความรัก มันบอกว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบ คุณทั้งคู่ยังอยากรักษามันไว้ เพียงแต่อาจต้องใช้เวลาและความเข้าใจอีกสักนิด สัปดาห์นี้อยากให้ชาวกันย์ลองปล่อยวางความสมบูรณ์แบบลงนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนเสมอ เพราะบางครั้งความรักที่สวยงามที่สุด คือความรักที่ไม่ต้องถูกควบคุม แค่ได้รู้ว่าเรายังมีกันอยู่ ก็เพียงพอแล้ว คุณเป็นราศีที่ให้ความสำคัญกับรายละเอียด และมักจะคิดเผื่อคนอื่นเสมอ จนบางทีลืมดูแลใจตัวเอง อย่าลืมครับว่าความรักที่มั่นคง ไม่จำเป็นต้องเหนื่อย ความสัมพันธ์ที่ดีจะอยู่ได้ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่การพยายามเพียงฝ่ายเดียว สุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณว่าคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้ว ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหน ทุกสิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียน ที่จะพาคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริง เชื่อในความพยายามของตัวเอง เชื่อว่าจักรวาลกำลังจัดสรรบางสิ่งให้ลงตัวในเวลาที่เหมาะสม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องพยากรณ์แห่งแสงดาวไม่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เล่าดวงดีๆ ต่อไป และสำหรับเพื่อนๆที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว ขอบอกไว้เลยครับ ว่าเร็วๆนี้จะมีบริการพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอน รอสักพักนะครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของคุณเบาสบาย และพร้อมจะเปิดรับความรักดีๆ ที่กำลังจะมาถึงนะครับ